สวัสดีค่ะ มารู้จัก 6 เทคนิคสอนให้ลูกเป็นเด็ก 2 ภาษาที่คุณแม่ธรรมดาทุกคนสามารถทำได้ การเสริมทักษะทางด้านภาษาให้ลูกตั้งแต่วัยเด็กเป็นเรื่องที่สำคัญมาก โดยเฉพาะเด็กทารกในวัย 0-3 ขวบ สมองของเขากำลังพัฒนาสามารถเรียนรู้ภาษาและสิ่งต่างๆ ได้เร็วกว่าเด็กโต ดังนั้นคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์และอยากให้ลูกเป็นเด็ก 2 ภาษา คือฟังและพูดเข้าใจได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษในเวลาเดียวกัน ควรเริ่มสร้างสภาพแวดล้อมที่เป็น 2 ภาษาให้ลูกตั้งแต่แบเบาะ 1. เริ่มตั้งแต่ลูกแบเบาะเลยก็คือ 1-2 เดือนนะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถใช้วิธีหาบัตรคำที่เป็นรูปสิ่งของสัตว์ผลไม้มาเล่นกับลูก โดยพูดกับลูกทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษออกเสียงให้ถูกต้องก่อนจะพูดให้ลูกฟัง 2. พยายามสร้างสภาพแวดล้อมให้เป็นภาษาอังกฤษ เช่น เปิดสื่อที่เป็นภาษาอังกฤษให้เขาฟัง ฟังอย่างเดียวนะคะ เป็นพวกเพลงสนุกๆใน YouTube อ่านหนังสือเล่านิทาน สร้างสังคม2ภาษาในบ้านให้ลูก 3. มีงานวิจัยพบว่าเด็กเล็กจะต้องได้รับรู้ภาษา 30% ในแต่ละวัน ถึงจะมีความสามารถพูดภาษานั้นๆได้คล่องแคล่ว ดังนั้นอายุ 8 เดือนครึ่ง เป็นวัยที่เด็กเริ่มพูด ใช้วิธีกระตุ้นให้ลูกพูดด้วยวิธีการถามตอบกับลูก เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ 4. อายุ 9 เดือน ลูกจะสามารถเข้าใจสิ่งรอบๆตัวได้ทั้ง2ภาษา คุณพ่อคุณแม่ต้องพยายามสะสมคำศัพท์ให้ลูกเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ผ่านสื่อการเรียนรู้ต่างๆ การ์ดรูปภาพ หรือเล่นทายคำจากสิ่งแวดล้อมรอบตัวทั้งหมด 5. พออายุ 2 ขวบ เริ่มให้ลูกดูการ์ตูน แต่เป็นการ์ตูนภาษาอังกฤษทั้งหมด แรกๆ ไม่ดูนานหลังๆ วันละประมาณ 1-2 ชั่วโมง ประมาณ 2 ขวบครึ่ง ลูกพูดคล่องทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ต้องเตรียมหาโรงเรียนอนุบาลให้ลูก หากให้เข้าโรงเรียนอินเตอร์ โรงเรียนที่มีการเรียนการสอนเน้นภาษาอังกฤษ เด็กก็จะเก่งภาษามากขึ้น